วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษานอร์สว่า I dag er det tjuetredje juli to tusen og tjueen. tjuetredje juli to tusen og tjueen. tjuetredje juli to tusen og tjueen. หรือเราจะพูดง่ายๆว่า I dag er det tjuetredje i syvende tjueen. tjuetredje i syvende tjueen. tjuetredje i syvende tjueen. ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สนะคะ เรียนวันละนิดอย่างน้อยๆ เรียนวันที่ไปด้วยกันนะคะ ในช่วงปิดเทอม ปิดเทอมก็ขอให้ทุกคนพยายามใช้คำศัพท์อยู่ในช่วงของซัมเมอร์นะคะ จะได้ไม่ลืม แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ